เก้าเก้าเก้า ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง Shop Channel นะคะชั่วโมงนี้เจอเจอกับแตงตี้สันสนีอาจยิ่งยงนะคะและก็ต้อนรับกับแขกรับเชิญของเราดีกว่าห่างหายไปนานกลับมาอีกรอบนะคะตามคำเรียกร้องอาจารย์อูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห สำหรับบานาดีแตงยอมรับเลยนะคะคุณผู้ชมแตงเป็นพิธีกรคนแรกที่มีโอกาสได้ขายบานาดี
ครับ ครับ
และตั้งแต่ on air น่าจะรู้สึกว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสองน่าจะจำไม่ผิดที่แตงเคยขายอะอ่าเนี่ย
ครับ
สองพันยี่สิบสอง ที่แตงเคยขายกระแสตอบรับเทปแรกโอ้โหใครจะรู้ว่า ผู้คนลูกค้าเราเป็นปัญหาเรื่องระบบทางเดินอาหารกรดไหลย้อนเยอะ
ใช่ครับ
มากๆ
ถูกต้องครับ คือบานาดีที่หักห่างหายไปเนี่ย
ค่ะโฆษณาที่เขาโยนสื่อโฆษณาเยอะแยะมากมายที่บอกว่าจะช่วยในเรื่องของการเคลือบกระเพาะต่างๆอันนี้ต้องยอมรับว่าเขาขายดีของเขาแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ เขาก็ขายดีแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างที่ว่านะครับ
อืม
มันเป็นปัญหาที่บางคนมองข้าม เพราะคิดว่ามันเป็นปัญหาเล็ก ถ้าคุณปล่อยยาวๆนะครับ
ใช่
อาการพวกนี้มันจะพัฒนาการเป็นโรคแห่งความรำคาญ และพัฒนาไปสู่โรคที่ร้ายแรงขึ้นมาได้
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็เวลา
ก็ควรทานเสริมอาหาร
ถูกต้อง
เรื่อยๆ
เรื่อยๆครับ
คำถามมีคำถามหนึ่งมีหลายหลายคนสอบถามมาว่านะคะแล้วบานาดี
ครับ
ชื่อก็บอกแล้วบานาน่าน่าจะเป็นกล้วยเนาะอาจารย์อูเนาะ
ถูกต้องครับ
แต่บานาดีมาช่วยในเรื่องของระบบของลำไส้ยังไง
ครับ
ทำไมจะต้องเป็นกล้วยแล้วกล้วยเขาดียังไง
ครับ
อ่าอันนี้คือหลายหลายคนถาม
อ่า อันนี้ต้องเล่าให้กับคนที่อาจจะยังเพิ่งเปิดมาเจอบานาดีนะครับ
ค่ะ
บานาดีที่มาก็คือกล้วยน้ำว้า ภูมิปัญญาของคนไทยทานป้องกันนะ มื้อละหนึ่งแคปซูลเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะไม่ได้มีอาการอะไรแต่รู้ว่าตัวเองอาจจะมีปัญหาเรื่องของระบบต่างๆแต่ยังไม่ได้ปวดอะไรหรอกก็ทานเป็นการป้องกันไว้ก็มื้อละ
ใช่ครับ ใช่ครับ ป้องกันไว้ มื้อละหนึ่งแคปซูลเท่านั้นเองนะครับ
หนึ่งแคปซูล
ทานง่ายหนึ่งแคปซูลเนี่ยมันเป็นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์อยู่แล้ว
แต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้ต้องมีหลายๆคนเคยเป็น
อ่า แต่บานาดีจะทำให้คุณผายลมและลมตัวนี้มันขับผายลมดีนะครับ ผายลมต้องออกข้างล่าง ไม่ใช่ออกข้างบนนะ
อ่าอ่าคุณผู้ชมมาลองสังเกตตัวเองนะแรกเริ่มอาจจะเป็นราคาอ่าเป็นอาการเบาๆแบบนี้แต่ลองสังเกตตัวเองนะคะและลองจดจำนะคะว่าคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่าอย่ารอให้อาการหนักแต่ในกรณีที่อาการหนักอาจารย์บอกว่าแนะนำเลยถ้ามีอาการปั๊บเช่นจุกปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อเจ็บในกระเพาะอาหารเจ็บท้องก็ทานไปเลยค่ะเบรกมันทันทีสองเม็ดนะคะทันทีไม่ต้องคิดเลยว่าหลังอาหารก่อนอาหารถ้าปวดปั๊บทานปั๊บเลยประมาณ
นะครับ ครับ สองแคปซูล ทานได้เลย
สิบ ห้าถึงยี่สิบ นาทีจะรู้สึกได้
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ใช่แค่ตัวอาจารย์อู๋การันตีนะ ตัวแตงเองค่ะที่ได้มารับประทานบอกเลยว่าเขาจะเบรกอาการอันนี้ตัวแตงนะ
ใช่ครับ
ทันทีจริงๆคุณผู้ชม ประมาณไม่เกิน สิบห้าหรือยี่สิบ นาทีจะรู้สึกได้ว่าเอ้ยอาการเริ่มเบาลง อันนี้คือไม่ว่าจะเป็นแตงนะคะโปรดิวเซอร์เราน้องเพียวนะคะ
ใช่ครับ
หรือหลายคนที่มีโอกาสได้รับประทาน บอกเลยว่าเห็นผลชัดเจนมากๆ และลูกค้าประจำที่เคยซื้อก่อนหน้านี้ไปค่ะอาจารย์อูบอกว่าทำไมอาจารย์เพิ่งมา ก็เลยจัดไปเลยเพราะว่าอาจจะขาดหายไปแล้ว
ครับ
คือแบบว่าขาดตอน ก็เลยจัดไปเลยสี่เซต
ครับ
สี่เซตแต่แนะนำคุณลูกค้าประจำจ๋าบวกไปอีกสอง ถ้าหกเซตราคาจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบบาท จะเก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ เอาไปสาม
สามกล่อง
คุณผู้ชม
โรงงานมาเองครับ ราคานี้ถึงจัดให้ได้นะครับ ไม่ใช่ไปรับเขามาแล้วมาขาย
ค่ะ
อันนี้คือโรงงานมาเอง ผมเป็นเจ้าของโรงงานนะครับ ราคาพิเศษนี้โรงงานจัดให้เอง คุณซื้อตรงจากเราฆราวาสหรือญาติโยมเอาไปถวาย
ใช่ และญาติโยมก็ชอบทานอาหารแบบว่ามัสมั่น ฮัลโหลอะไรที่อร่อยอร่อยเนี่ยท่านก็ต้องทานนะคะ
ใช่ครับ
ย้ำค่ะไฟเบอร์สูง ไม่ผสมแป้งนะคะ low sugar น้ำตาลน้อยมาก และก็ไม่มีสเตียรอยด์ผ่านการการันตีและใบ cert เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูค่ะกับภาพ วี ที อาร์ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสำหรับคุณลูกค้าทำความเข้าใจง่ายๆสำหรับลูกใหม่นะว่าใครมีปัญหาอย่างไรอะไรบ้าง และทำไมต้องทานบานาดีไปติดตามกันค่ะ
คุณมีปัญหาแบบนี้อยู่ใช่
อันนี้เพราะว่าแตงรับประทานเอง แล้วก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเองนะคุณผู้ชมค่ะก็เลยอยากจะแชร์อีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้เป็นการกลับมาแล้วราคา เป็นราคาเหมือนราคาลูกค้าใหม่ละกันอาจจะเพิ่งเปิดมาชม หรือลูกค้าเก่าที่รอคอยมานานแสนนานว่าอาจารย์หายไปไหน <laughs> รอบนี้ค่ะเป็นรอบการผลิตใหม่ล่าสุดปีวันหมดอายุก็คือ สองพันยี่สิบหก
ใช่ครับ
ยาวๆกันไปเลย
เพิ่งผลิตเดือนนี้เองฮะ
ซื้อตุนได้เลยนะคะ แล้วก็สายรอเยอะมากอาแต่ย้ำราคานะคะวันนี้หนึ่งกล่องขายปกยาวๆกันไปเลยค่ะ ลูกค้าซื้อตุนกันเยอะมาก เดี๋ยวเรามาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าทำไม อาจารย์ทำไมต้องเรียกอาจารย์อู๋นะบางท่านแบบว่าเป็นลูกค้าใหม่แล้วรู้สึกว่าอ่ะเป็นเจ้าของโรงงานเองทำเองผลิตเองเหมือนเจ้าของคนอื่นๆบ้านอื่นหรือเปล่าที่ไปจ้างเขาทำที่ไปเอาสูตรเขามา
ครับ ครับ
ต้องถามอาจารย์ก่อนเลยว่าอาจารย์เห็นบอกว่าคิดสูตรเองจบมาทางด้านนี้โดยเฉพาะ
ครับ คือผมเองเนี่ยจบด้านวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว คือ Chemical Engineer หรือว่าทางวิศวกรรมเคมี
อืม
นะครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะ เพราะผมไปเรียนต่อแพทย์แผนไทย
ค่ะอ๋อ
แพทย์แผนไทยด้านสมุนไพรโดยเฉพาะครับลังนะฮะ โดยปกติถ้าเป็นแคปซูลจากกระดูกสัตว์เนี่ยประมาณ หกพัน ถึง แปดพัน บาท ซื้อได้แล้ว หนึ่งแสน แคปซูล
โอ้โห
นะต้นทุนนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นแคปซูลจากพืชนะครับ
นี่
หนึ่งแสน แคปซูลเนี่ยคุณต้องจ่ายเกือบเกือบ สามหมื่น บาท
โอ้โหแค่แคปซูล
นั่น แค่ตัวแคปซูลนะ ซึ่งมันแพงมาก เราเลือกใช้เพราะมันแตกตัวง่ายครับกลุ่มผู้สูงวัยหรือใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องการย่อย
อ่ะทานเลย
ถ้าคุณต้องไปเจอแคปซูลที่มันย่อยยากขึ้นมาอีก
ค่ะ
มันก็จะทำให้คุณมีปัญหาเรื่องกระเพาะและลำไส้มันจะตกค้างในลำไส้มันจะทำให้เกิดการย่อยยากขึ้นมาอีกดังนั้นเราใส่ใจตั้งแต่แคปซูลทุกขั้นตอนของกระบวนการเราเรามีการควบคุมคุณภาพนะครับเราทดลองเองเราทำเองเราให้คนในครอบครัวเราทาน
ค่ะ
นะครับเรามั่นใจได้ว่าเราใช่คนที่เรารักที่สุดทานผมให้แม่ผมทานผมให้พ่อผมทานผมให้ทุกคนที่อยู่ใกล้ตัวผมทานหมดและผมก็ทาน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่เราเลือกเราคัดสรรทั้งทุก
ทุกอย่าง
สารสกัดนะครับทุกสารสกัด
นะคะ แล้วก็อันนี้ไม่ได้อยากจะเมานะ แต่ก็เมานิดนึงแล้วกัน บางคนนะคุณผู้ชมทำผลิตภัณฑ์ให้คนอื่นเขาขายเขากิน
ครับ
แต่ตัวเองไม่กล้ากินนะ เออ อ่ะ อันนี้แค่เมาเล็กๆ เดี๋ยวจะหาว่าไปพาดพิงคนอื่น บางคนบางคนนะบางบางบางเจ้า
ครับ
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงอ่ะ
บางเจ้า
จากประสบการณ์ที่อยู่ในวงการนี้มาแบบสิบกว่าปีเนาะ อ่ะเมาเล็กๆพอกรุบกริบ แต่ว่าจะบอกว่าถามอาจารย์อู๋ก่อนเลย บางท่านบอกว่า โอ๊ยพอดี บ้านทำสวนกล้วย
ครับ
หรือพอดีอย่างแตงอะแบบแบบบ้านอยู่ต่างจังหวัดเนาะ มีปลูกกล้วย สามารถใช้กล้วยอ่ะที่เป็นกล้วยน้ำว้าเห็นไหมคะ
ครับ
ทานเองได้ไหมแล้วทำไมจะต้องทานมันนะดี ฉันมีกล้วยอยู่แล้ว
อ่าบอกด้วยความจริงใจเหมือนกันสามารถทานได้ครับแต่วิธีการทานนะครับไปถามผู้เฒ่าผู้แก่ได้ไปถามผู้ที่เรียนรู้มาได้นะครับมันต้องเป็นกล้วยดิบจริงๆกล้วยดิบไม่ได้แปลว่าสีเขียว
ค่ะ อ่า
นะครับไม่ได้แปลว่าแค่สีเขียวกล้วยดิบในที่นี้นะครับกล้วยเนี่ยมันมีอายุของมันคือหนึ่งร้อยสิบวันร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบวันการที่กล้วยจะมีประสิทธิภาพดูแลกระเพาะและลำไส้กล้วยนั้นต้องอายุไม่เกิน
เออ
สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน
โอ้โหยากแล้ว
คุณต้องนั่งเฝ้าตั้งแต่มันออกปลีกล้วยจนถึงอายุไม่เกินห้าสิบห้าวันแล้วคุณตัดตัวนี้มาแล้วฝาน
ค่ะ
ผึ่งหรือตากให้แห้งแล้วเอามาบดผงนะครับทั้งเปลือกกล้วยและเนื้อกล้วยตัวนี้ทานนะครับมีอาการเมื่อไหร่ประมาณสามถึงสี่
ค่ะ
ผลไม่มีอาการทานเพื่อการป้องกันวันละผลมันจะยากเกินไปไหมชีวิตเรา
เป็นไปไม่ได้มันไม่อร่อย
นะครับ มันไม่อร่อยคุณสามารถชงก็ได้แล้วบางคนเข้าใจว่าร้านค้าทั่วไปก็มีขายผงกล้วย
ค่ะ
ใช้ได้เหมือนกันแต่ถ้าคุณต้องมั่นใจว่าผงกล้วยนั้นเป็นผงกล้วยดิบจริงๆมีสารเทนนินมากพอจริงๆ
นะคะ มีคำถามจากคุณลูกค้าค่ะอาจารย์ขาบอกว่าเป็นโรคอันนี้คือรู้ตัวเองอยู่แล้วไปหาคุณหมอแล้ว
ครับ
เป็นมื้อเย็นเวลาทานไปปุ๊บจะมีกรดไหลย้อนเหมือนประมาณว่าชอบแบบว่าท้องอืด
ครับ
เป็นประจำ
ครับ
อันเนี้ยรู้ตัวว่าตัวเองเป็นชอบเป็นควรทานตอนไหนดี
ครับ ถ้ารู้ตัวว่าเป็นประจำนะฮะแล้วอยากให้หายขาดหรือไม่อยากมาหนึ่งคำว่าสักพักหนึ่งภายใน หนึ่งถึงสาม แผงจะดีขึ้นแน่นอน
อ่า
นะครับ
และอีกหนึ่งคำถามค่ะจากน้องทีมงาน call center เลยจะตอบลูกค้า เป็นกรดไหลย้อนอันนี้รู้อยู่แล้วเหมือนกันแล้วก็เป็นเรื้อรัง
ครับ ครับ
ต้องทานกี่กล่องอะต้องทานกี่กล่อง
ครับ
ถึงจะเห็นผลแล้วก็รู้สึกว่ามันเบาบางจนแทบจะไม่เกิดขึ้น
วิธีการทานเลยนะภายในเซตเนี้ย ผมว่าคุณเปิดใจยอมรับได้แน่นอนเซตนี้คือเก้าสิบแคปซูล
ค่ะ
คุณดีขึ้นแน่นอนแต่ผมไม่การันตีว่าหายขาดนะ
อ่า
เพราะว่าอาการบางคนเนี่ยอย่างผมเคยเป็นมาก่อนผมเคยเป็นมาก่อนจากเดิมที่ผมทานยาหรือทานพวกนี้หายหรือดีขึ้นภายใน สองสาม วันมันพัฒนาการหนักไปถึง สองสาม เดือนดังนั้นวิธีการทานทานเมื่อไหร่จะเป็นเมื่อนั้นเราก็เลยหลีกเลี่ยงไม่ต้องทานเลย
อืม อืม ฉันก็หลีกเลี่ยงเลย ไม่ไม่กิน
ยิ่งทำร้ายตัวเอง
ไม่มีสารอาหารเข้าร่างกาย
นะครับแต่ย้ำนะเสริมอาหารนะครับคุณต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออันนี้ไม่ได้พูดให้สวยนะคุณต้องออกกำลังกายช่วยนะครับออกหาเวลาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอวันละ
ค่ะ
สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก็ดี
ค่ะ
นะครับเลือกทานอาหารที่มันย่อยง่ายหน่อยแต่ควรทานอาหารอย่างเป็นประจำตรวจสุขภาพอย่างเป็นประจำแล้วเวลาไปหาคุณหมอก็เล่าอาการให้มันครบเวลามีอาการนะครับใครที่ทานยาอยู่แล้วทานคู่กับยาได้เลย
อืม อ่ากำลังมีคำถามเลยทานยาอยู่แล้วทานอาหารเสริมชนิดอื่นๆอยู่แล้ว
ทานคู่กับยาได้เลย ครับ
ก็สามารถทานได้เลย
ทานคู่กับยาหรือเสริมอาหารได้ทุกชนิดนะครับแต่ถ้าคนที่เป็นกรดไหลย้อนจุกเสียดแน่นท้อง
อืม ค่ะ
นะครับผมย้ำนะถ้าไม่ใช่ยาที่คุณหมอจ่ายคุณเดินไปซื้อร้านยาแล้วอยากพิสูจน์ว่า บานาดีจะช่วยได้ไหมหรือดีกว่าไหม อันนี้กรณีที่ไปซื้อยาเองใช้ตัวนี้แทนได้เลยแต่ถ้าใครก็ตามที่หมอจ่ายยากรุณาอย่าไปเลิกยาของคุณหมอนะครับ
ค่ะ อืม
ให้คุณหมอเป็นคนสั่งนะครับคุณหมอยังเป็นคนสั่งอยู่เหมือนเดิมไม่ว่าจะให้ทานหรือเลิกทานฟังคุณหมอแล้วทานตัวนี้เป็นตัวช่วยเสริมได้มันไม่ตีกันเลยนะครับมันไม่ตีกันเลยทานได้
เพราะว่าบาราดีเหมือนกินผัก <laughs> กินกินผักผลไม้เพราะว่าสารสกัดจากธรรมชาติเอาละค่ะคุณผู้ชมคะระหว่างนี้อย่ามัวฟังเพลินนะใครที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องของระบบกระเพาะอาหารต่างๆระบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรดไหลย้อนระบบย่อยอาหารต่างๆนะคะระบบขับถ่ายก็คือง่ายๆองค์รวมของร่างกายที่เกี่ยวกับทางเดินอาหารนะทั้งหมดเลยท้องอืดท้องเฟ้อท้องผูกนะคะท้องเสียทุกอย่างบานาดีช่วยได้และต้องบอกว่าเป็นสารสกัดหลักสำคัญก็คือกล้วยและก็กล้วยดิบที่นำมาต้องเป็นกล้วยดิบที่มีการคัดไม่ว่าจะเป็นแหล่งกำเนิดแหล่งผลิตนะคะรวมถึงระยะเวลาของกล้วยล้วนแล้วแต่จะมีสารนะคะที่ชื่อว่าสารแทนนินที่ช่วยในเรื่องของระบบลำไส้ระบบกระเพาะอาหารของเราวันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เก้าร้อยเก้าสิบ บาทปกติขายหนึ่งกล่องคุณผู้ชมสามสิบแคปซูลเนี่ยก็เก้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วแต่เอาไปเลยค่ะอีกสองกล่องสามกล่องเป็นเก้าสิบแคปซูลในราคาเพียงแค่ เก้า ร้อยเก้าสิบบาท แต่สินค้าจำกัดนะคะตอนนี้ไม่กี่เซตแล้วและราคานี้เป็นราคาที่เป็นการกลับมาแล้วเป็นราคาที่จับต้องได้เพราะราคาดีมากอาจารย์คะ
ครับ คือจะบอกงี้นะ
หลักร้อย
ราคาดียังไงถ้าไปพิสูจน์ในร้านค้าที่ผมวางขายอยู่ตอนนี้นะ
อ่ะพิสูจน์เลย
ไปพิสูจน์เลยใครรู้จักด็อกเตอร์ฟาร์มา ในเครือ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ หลายสาขาทั่วประเทศ
ค่ะ
ในกรุงเทพมีวางขายทุกสาขา
อืม
ราคาขายโปรโมชั่นตอนนี้ในที่สุดแล้วนะครับ
ถูกต้องมีลูกค้าค่ะฝากมาบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ห่างหายไปนานไงเขาเลยต้องไปตามหาซื้อตามร้านข้างนอก
ครับ
เขาบอกว่าเขาซื้อแพงกว่านี้เยอะมาก
แพงกว่านี้ครับ
เขาไปตามหาจนเจอ <laughs> เพราะว่ามาหาที่ช่อง Shop Channel ของเราเนี่ยก็คือยังไม่มารอรออาจารย์อยู่แต่วันนี้มาแล้วเขาจัดไปสี่เซต
ครับ
เขาบอกว่าเขาจะตุนไงสี่เซตก็เอาไปจัดยาวๆแต่ถ้าลูกค้าเป็นลูกค้าประจำจริงๆและก็ทานเป็นเหมือนเอ่อเสริมอาหารที่ประจำอยู่บ้านเป็นประจำเนี่ยคุณผู้ชมค่ะสามัญประจำบ้านอ่ะแนะนำเอาไปหก
ขอบพระคุณมากเลยครับ ตุนได้เลยทำไม
เพราะว่าหกเนี่ยคือผ่อนได้
มันผ่อนได้ไม่เท่าไหร่นะฮะ อายุสินค้าสองปีนะ
โอ้โห
ถ้าเรานับกันง่ายๆเลยแค่วัน
อันบานาดีและคุณมีปัญหาร่างกายอะไรบ้างลองเช็คตัวเองนะลองเช็คตัวเองแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆว่าคุณมีอาการต่างๆเหล่านี้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปเช็คร่างกายกันดีกว่าค่ะ
คุณมีปัญหาแบบนี้อยู่ใช่ไหม
เลยว่าควรซื้อหลายๆเซตเพราะอะไรกินทั้งบ้านนะคะกินทั้งครอบครัวไม่ได้กินคนเดียวบางคนมีอาการอาจจะคนมีอาการอาจบางบางทีอาจจะไม่ได้เป็นโรคอะไรหรอกแต่โอ๊ยวันนี้เผอิญไปกินของที่มันท้องอืดท้องเฟ้ออาจจัดไปเลยอย่างที่เรามีผลิตภัณฑ์บางตัวที่อ่ะอย่างเช่นง่ายๆขอเปรียบเทียบเนาะเหมือนพาราเรามีติดบ้านอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
อ่ะก็เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะเอามาบานาดีติดบ้านเรื่องของกระเพาะอาหารต้องให้บานาดีจัดการเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทอย่างที่บอกไปค่ะถ้ามีโอกาสเดี๋ยววันหลังจะให้อาจารย์อู๋เนี่ยถ่ายรูปในเชลฟ์ที่เขาขายข้างนอกนะ
ครับ
ที่อย่างที่บอกไปว่าปกติแล้ว เก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับกล่องนี้แต่ขายหน้าร้านนะคะมีขายทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ห้าร้อยกว่าบาท
ใช่ครับ
แต่วันนี้คุณผู้ชมสามกล่องสามกล่องนะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทหารเฉลี่ยต่อกล่องกล่องละประมาณไม่ถึงประมาณสามร้อย สามร้อยนิดๆ
ใช่ครับ เฉลี่ยเม็ดละ สิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองนะครับ
ถูกมากนะคะแล้วก็สายรอเยอะมากรอสายสักครู่เดียวแล้วเวลาของเราประมาณเขาดาวแล้วนะสิบเจ็ดนาทีสุดท้ายสินค้าตอนนี้คุณผู้ชมคะเหลือแค่สิบเซตสุดท้ายเขาดาวค่ะเก้าเซตสุดท้ายนานๆมาทีลูกค้าต้องรีบและก็ทีมงานในช่องของเราน้องตากล้องคนไหนน้องตากล้องคนไหนอ่ะพี่ สั่งไปสองเซตเพราะว่าอุ้ยพออาจารย์พูดอาการมาเป็นพอดี แตงกล้าพูดเลยนะอันนี้จากที่แบบว่าคนข้างตัวหรือว่าแบบน้องๆทีมงานหรืออะไรแตงว่าร้อยคนน่ะเป็น
ครับ
แปดสิบเก้าสิบ คน
คือมีโอกาสเป็นเนื่องจากพฤติกรรมเนี่ยจริงๆบางคนมองข้าม
อาจจะไม่ต้องถึงขั้นเป็นโรคหรอกแต่อาจจะแบบ
อ่ามันยังไม่เป็นโรค
ท้องอืดอุ้ยวันนี้กินกินเยอะไปอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นอาการมันเป็นอาการแห่งความรำคาญ
ใช่
หลายคนอาจจะไม่ได้ชอบกินเผ็ดแต่ลืมไปว่าตัวเองมีแรงกระตุ้นอย่างอื่น
ค่ะ
เช่นชอบทานกาแฟอย่างเป็นประจำ
อ่านี่ใครเป็นแบบนี้นะ
ทานแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์กับตัวกาแฟก็มีฤทธิ์ที่มันทำให้กระตุ้นของการเกิดกรดไหลย้อน
อ๋อ
กระเพาะลำไส้แปรปรวนได้
ค่ะ
และแน่นอนเวลาคุณนอนไม่เป็นเวลานอนดึกสักพักระยะเวลายาวๆนะครับก็จะเป็นได้
ก็อย่างที่เขาบอกน้ำย่อยมันหลั่งไหมอาจารย์คะ
ใช่ถูกต้อง
พอท้องว่างน้ำย่อยมันหลั่งปุ๊บแล้วมันมันแสบท้องจังเลย
แล้วอดไง
อ่า
อดอาหารหรือพยายามเอ้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จงานเดี๋ยวก็เสร็จอาการพวกนี้มันจะเริ่มเป็นอาการแห่งความน่ารำคาญนะครับลำไส้อักเสบลำไส้แปรปรวนนะครับท้องร่วงขับถ่ายผิดปกติ
ค่ะ อืม
บางคนบอกอ๋อเป็นแค่โรคกระเพาะแต่โรคกระเพาะพวกนี้มันเป็นปัญหาใหญ่ระดับโลก
เอาจริง
ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะฮะประเทศเพื่อนบ้านที่มีการสั่งที่โรงงานผมตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
เขาสั่งตอนแรกเขาสั่งไปทดลอง ทดลองครั้งละ หนึ่งพัน กล่องตอนนี้ครั้งละ
โอ้โห
หนึ่งหมื่น กล่อง
ขนาดทดลองเขาทดลองเป็นพัน
เขาทดลองเป็นพันแล้วเขาทดลองทั้งประเทศของเขาปรากฏว่าใกล้เคียงบ้านเราก็มีปัญหาเหมือนกันลูกค้าบางรายของผมนะฮะซื้อเดือนละประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ กล่อง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ กล่องเนี่ยถ้าเทียบกับของเรานี่กี่เซตหนึ่งเซตของเราสามร้อยเอ่อหนึ่งเซตของเราคือเราต้องมีอะไรพิเศษให้กับลูกค้าที่นี่
อ่ะ
นะครับ
แนะนำซื้อตุนและลูกค้ามีสองรายค่ะอาจารย์จ๋าที่ซื้อไปคนละหกเซต
โอ้ขอบพระคุณมากเลยครับขอบพระคุณครับ
เพราะว่าเป็นลูกค้าประจำนะคะแล้วก็มั่นใจในตัวของนาวิทพลัสมั่นใจตัวของอาจารย์อูและก็มั่นใจในตัวของช่อง
ครับ
Shop Channel ด้วยว่าการันตีแน่นอนเราเอาของที่ของที่ทานเข้าไปในร่างกายคุณผู้ชมต้องมั่นใจนะอันนี้คือมั่นใจได้เลยเนาะสำหรับตัวบานาดีหรือใครที่เป็นแฟนคลับนาวิทพลัสอยู่แล้วที่บอกว่าโอ้ฉันทานนาวิทพลัสเป็นประจำโอ้โหข้อข้อต่างๆรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงบานาดีที่เป็นลูกค้าเก่าที่ตามหามานานบอกว่าระหว่างรออาจารย์มาเนี่ยมันนานของมันขาดนะคะเพราะอาการปวดท้องอะไรต่างๆท้องอืดท้องเฟ้อมันเป็นอาการสามัญน่ะที่เป็นได้อยู่แล้วบางทีนะบางคนไม่ได้เป็นโรคประจำตัวแต่อยู่มาวันนึงวันนี้เผอิญเผอิญไปเจอส้มตำปูปลาร้าที่มันแบบว่าสุดๆเป็นขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
อืดขึ้นมามันก็มีหลายๆคนเป็นหรือเป็นแบบเรื้อรังอย่างที่บอกไปก็คือพวกกรดไหลย้อนต่างๆอ่ะอย่างเคสเคสหนึ่งนะคุณผู้ชมนะเวลาเขาดาวแล้วนะสินค้าใกล้จะหมดแล้วอันนี้เคสของแม่ของแตงเองเลย
ใช่ครับ
ใครเป็นแบบนี้บ้างแม่ของแตงคือประวัติของที่บ้านนะไม่เคยมีใครเป็นกรดไหลย้อนก็เลยไม่เข้าใจว่ากรดไหลย้อนมันเป็นแบบไหนแต่เขาบอกว่าเขามีอาการเหมือนมีก้อนอะไรสักอย่างอยู่ที่คอของเขาเขาไม่รู้เวลาเขากลืนอาหารเข้าไปเขารู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนมีอะไรก้อนๆเนี่ยแรกๆคิดว่าเป็นเนื้องงเนื้องอกเป็นก้อนเป็นอะไรไปพบหมอจนไปเจออาจารย์หมอและอาจารย์หมอเขาก็สังเกตอาการต่างๆแล้วเขาให้กลืนยังไม่ถึงขั้นสองกล้องแต่ให้กลืนแป้ง
ครับ ครับ
อันนี้แต่ก็ไม่เข้าใจนะเขาให้กลืนแป้งอาจารย์หมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเนื้องงเนื้องอกอะไรหรอกเขาบอกเลยว่าเป็นกรดไหลย้อน
นั่นแหละครับ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ลิงก์กับที่อาจารย์พูดคือป้าๆแบบยายๆแถวบ้านอ่ะพอบอกว่าแม่เราเป็นอย่างเงี้ยเขาก็มาแนะนำแม่เราเพราะแม่เราชอบไปทำบุญสังแบบพูดคุยกับแบบชาวบ้านอะไรเงี้ยเขาบอกเลยว่าหนูฝานกล้วยดิบกินสิให้กินกล้วยดิบ
ครับ
เพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกคือนี่คือมีตั้งแต่โบราณกาล
มีมานานแล้วครับ แล้วก็จริงๆกล้วยดิบอยู่ในอาหารไทยอาหารต่างชาติหลายๆชาติ
แหนมเนือง
นะครับ แหนมเนืองเนี่ยมีผมก็ชอบทานแต่สังเกตนะแหนมเนืองหนึ่งจานไม่ว่าเซตเล็กหรือเซตใหญ่เนี่ยมันมีเต็มที่ไม่เกินหนึ่งผลแล้วฮะ
อ่า นิดเดียว ใช่ใช่
ไอตัวเนี้ยมันเป็นแค่องค์ประกอบของอาหาร
ค่ะ
ซึ่งถ้าทานอาหารให้เป็นยาคุณต้องทานเยอะพอสมควร
อืม
นะครับคุณต้องทานอย่างบรอกโคลีคุณต้องทานเป็นกิโล
โอ้โห
ของเราเป็นใส่สารสกัดบรอกโคลีที่จะมีไฟเบอร์สูงช่วยเรื่องการขับถ่ายดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าเมื่อทานบานาดีแล้วเป็นสารสกัดจากกล้วยที่มีความเข้มข้นจะทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อ
อืม
นะครับท้องผูกไม่ขับถ่ายหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่ต้องกังวลของเราเนี่ยมันไม่ถึงขั้นดีท็อกหรือถ่ายออกมาจุดๆไหลเป็นน้ำไม่ใช่นะครับตรงเนี้ยแก้อาการเฉพาะหน้าระยะยาวคือถ้ากรดมันหลั่ง
จ้ะ
นะครับแล้วมันเกิดการระคายเคืองมันจะระคายเคืองต่อเมื่อมันมีแผลหรือเกิดการอักเสบตามหลอดอาหาร
อืม
การของกรดไหลย้อน
อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นเคสที่ตัวอาจารย์อู๋เนี่ยถวายพระจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ครับ ผมเอาไปถวายพระไม่ใช่เฉพาะวัดนี้นะครับ
อันนี้คือ ค่ะ
ใครที่มีอาการผมมักจะเอานำไปถวายแล้วพอท่านท่านทานอย่างต่อเนื่องปรากฏว่าทางโรงพยาบาลก็โทรมาติดตามอาการเพราะว่าท่านไม่ได้ไปหาหมออีกเลยเพราะอาการท่านดีขึ้นเยอะแล้วนะครับดังนั้นการทานเนี่ยระยะเวลาการหายหรือฟื้นฟูกลับมาจะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับอาการคุณเป็นมากหรือเป็นน้อยแต่วิธีการทานเมื่อมีอาการเบรกอาการด้วยสองแคปซูลมีอาการเมื่อไหร่ทานเมื่อนั้นอันนี้คือหนึ่งเทคนิค
ค่ะ
อีกเทคนิคหนึ่งทานเพื่อการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดซ้ำคือมันต้องรักษาแผลในระบบกระเพาะ
maintenance มัน
ใช่ maintenance มัน
ค่ะ
นะครับ เหมือนเราเอารถเข้าซ่อมบอกว่าหนึ่งเดือนให้หยุดก่อนนะเว้นไปอีกหนึ่งเดือนไม่ต้อง
เพราะเขาเหมือนกินผักและก็ผลไม้แม้กระทั่งตัวแคปซูลก็ยังทำจากมันสำปะหลังเลยคุณผู้ชมค่ะแล้วก็นี่ค่ะมั่นใจได้เลยเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกนะแตงได้ความรู้ใหม่จากอาจารย์เหมือนกันว่าปกติแคปซูลทั่วไปเขาทำจากกระดูกสัตว์
ถูกต้องครับ มันสำปะหลังครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็อันตรายมากๆนะคะบอกอาจารย์บอกว่าบางคนถึงขั้นเกิดอาการที่กินประจำแล้วมันไม่ย่อย
มันไม่ย่อย
อ่าอันนี้ก็ค่อนข้างน่ากลัวนะแต่นี่มั่นใจได้เลยคุณผู้ชมทุกส่วนต่างๆทั้งเม็ดนี้ธรรมชาติทั้งหมด
ใช่ครับ
แปดนาทีสุดท้ายเราจะเริ่มเคาน์ดาวน์แล้วนะคะสินค้ากลับมาอีกหนึ่งรอบตามคำเรียกร้องเพราะอย่างที่บอกไปว่าลูกค้าหลายๆท่านบอกว่าอ่ะหมดแล้วแต่ว่าหาไม่ได้เพราะช่องไม่ได้มีอาจารย์มาอาจารย์บอกของยังไม่ผลิตก็ไปหาซื้อตามร้านข้างนอกราคาก็แรงแหละแต่ก็ต้องยอมในการซื้อแต่วันนี้ถ้าเห็นราคาแล้วคุณผู้ชมตกกล่องละแค่สามร้อยสามสิบบาทไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นแตงบอกเลยซื้อตุนค่ะนี่คือล็อตการผลิตใหม่ล่าสุดนะคะแล้วก็ผลิตเดือนนี้และหมดนู่นปี
แรงกว่านี้
สองพันยี่สิบหก ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมเก้าร้อยเก้าสิบบาทต้องรีบโทรนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า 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 มาดูอีกย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าใครควรทานบ้างและมีอาการปัญหาแบบไหนที่ต้องทานมานาดีและมานาดีช่วยอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
คุณมีปัญหาแบบนี้อยู่ใช่ไหม ท้องอืด ท้องเฟ้อ จุกแน่นหน้าอก แสบร้อนกลางอก อาหารไม่ย่อย จุกเสียด อาการเหล่านี้อาจเกิดจากกรดไหลย้อน กรดไหลย้อนเป็นโรคเรื้อรังที่พบบ่อยเกิดจากน้ำย่อยในกระเพาะไหลย้อนขึ้นไปในหลอดอาหาร ทำให้แสบร้อนและจุกแน่นหน้าอก เรอบ่อย รู้สึกเหมือนมีน้ำรสขม หรือรสเปรี้ยวไหลย้อนขึ้นมาทางปาก จนรบกวนชีวิตประจำวัน โรคกรดไหลย้อนเกิด
มันช่วยในเรื่องของการแบบเคลือบกระเพาะเรื่องของกระเพาะอาหารแต่ทำไมจะต้องเป็นบานาดี
ก็บานาดีเรานะครับคัดสรรกล้วยจากแหล่งปลูกกล้วยที่ปราศจากการใช้สารเคมี มีใบรับรอง จี เอ พี นะครับจากกรมการเกษตรที่รับรองว่าฟาร์มที่เราซื้อมานะครับปราศจากการใช้สารเคมี
อืม
แล้วก็มีการตัดกล้วยในอายุที่เราควบคุมคือ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน เพื่อคงคุณค่าของสารเทนนินสูงนะครับ
แสดงว่าถ้าเกินนี้
ถ้าเกินนี้มันจะมีสารเทนนินที่ลดลง
อ๋อ
แล้วก็ผลิตน้ำตาล
ใช่มันหวาน
อ่ามันหวาน
ใช่มีแป้ง
นะครับ มันมีแป้งมีน้ำตาล
อ่า
แต่ของเราเนี่ยควบคุมน้ำตาลเขาเรียกว่าระดับ low sugar
ค่ะ
แล้วก็มีสารเทนนินสูงนะครับนำสารสกัดของกล้วยมาผสมกับสารสกัดตัวอื่นๆ ให้ได้ประสิทธิภาพสูงขึ้น เช่นเจียวก้วนหลานว่านหางจระเข้บล็อกเคอรี่นะครับ ขิง แล้วก็สารสกัดข้าวโอ๊ตที่เพิ่มพลังไว้ปลอดภัยเรื่องกระเพาะและลำไส้จบปัญหากระเพาะลำไส้ ง่ายๆด้วยบานาดีนะครับ
ถูกต้องค่ะแล้วก็หนึ่งแคปซูลค่ะอาจารย์ประกอบด้วยกล้วยกี่ผล
ประกอบด้วยสารสกัดที่มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับกล้วยสี่ผลเลยนะ
ซึ่งโดยปกติแล้วเราสามารถกินกล้วยดิบได้สี่ผลหรือเปล่าเป็นไปไม่ได้จ้ะอ่ะอย่างน้อยนิดเดียวคุณผู้ชมค่ะดังนั้นวันนี้ใครที่บอกว่าโอเครู้แหละว่ากล้วยเขาดีแต่จะดีกว่าไหมให้บานาดีที่มาในรูปแบบของสารสกัดแล้วก็เป็นแคปซูลและใช้คำนี้ดีกว่าค่ะอาจารย์ค่ะเป็นตำรับเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แค่กล้วยเรายังมีตำรับที่เป็นสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นขิงว่านหางจระเข้เจียวกู้หลานต่างๆนะคะที่เป็นตำรับดูแลองค์รวมของเรื่องของระบบทางเดินอาหารทั้งหมดใครมีปัญหากรดไหลย้อนเรอเปรี้ยวปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อพูดง่ายๆถ้าอธิบายไปก็ยังแบบพูดไม่หมดอ่ะง่ายๆที่เกี่ยวกับเรื่องของทางเดินอาหารและกระเพาะอาหาร
ถูกต้อง
แล้วก็รับประทานร่วมกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้หมดเลยนะคะหรือจะเป็นยาที่คุณหมอสั่งบางคนเป็นโรคแล้วเนาะก็สามารถรับประทานได้แล้วก็ไม่ต้องกังวลคุณผู้ชมเพราะว่าทั่วทั้งเม็ดนี้เป็นธรรมชาติเป็นสมุนไพรทั้งหมดรวมถึงตัวแคปซูลด้วยที่ทำจากมันสำปะหลังไม่มีเอ่อต้องบอกว่าไม่ผสมแป้งน้ำตาลน้อยสุดๆแล้วก็ไฟเบอร์สูงไม่มีสเตียรอยด์และราคาวันนี้เก้าร้อยเก้าสิบ
ครับ
บาทได้กล่องเดียวนะจ๊ะร้านข้างนอกไปเช็คได้เลยอาจารย์บอกว่าโปรโมชั่นยังห้าร้อยกว่าบาท
ใช่ครับ
แต่วันนี้ค่ะเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเอาไปเลยสามกล่องจัดเต็มเก้าสิบแคปซูลเวลาจะหมดแล้วรีบโทรกันก่อนค่ะลูกค้าประจำเยอะมากเก้าร้อยเก้าสิบ บาทคือต้องบอกว่าแตงขายก่อนหน้านี้เกือบ สองพัน แต่วันนี้ราคาดีมากคุณผู้ชมค่ะศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า เก้า เวลาหมดแล้วชั่วโมงนี้ขอบคุณอาจารย์อู๋ค่ะ
ขอบคุณครับ
และขอบคุณผู้ชมนะรีบโทรนะสินค้าเหลือน้อยแล้วแตงตี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะสำหรับตัวบานาดีโอ้โหกลับมาตามคำเรียกร้องจริงคุณผู้ชมเพราะว่าต้องบอกว่าห่างหายไปตั้งแต่ปีที่แล้วหลายเดือนผ่านมารอบนี้กลับมาลูกค้าประจำเยอะมากแนะนำซื้อตุนนะคะหมดอายุ สองพันยี่สิบหก อีกหลายปีเลยเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเอาไปเลยค่ะสามกล่องเก้าสิบแคปซูลค่ะ
มีนา Super Surprise ช็อปคลายร้อนให้สนุกสุดหรรษากับสินค้าคุณภาพ และรับดีลสุดเซอร์ไพรส์ในมหกรรมช็อปครั้งยิ่งใหญ่ตลอดเดือนมีนาคม Superstar Value Day Thai Heritage Day Super Beauty Day Super Jewelry Day และ Super Fashion Day แล้วพบกันตลอดเดือนมีนาคมนี้